จริงอยู่ที่ไชยาจะมีภูมิศาสตร์เป็นรองปาเลมบัง แต่ในอดีตที่นี่ก็พบร่องรอยการค้าทางทะเล โดยเฉพาะบริเวณแหลมโพธิ์ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งในเมืองท่าการค้าสำคัญที่ติดต่อกับชุมชนโบราณไชยา ในทศวรรษที่ผ่านมากรมศิลปากรพบหลักฐานจำนวนมากที่สนับสนุนการเป็นเมืองท่าการค้าในสมัยศรีวิชัยของแหลมโพธิ์ เช่นเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์ถังที่เคยกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดอยู่เต็มชายหาดแหลมโพธิ์ เครื่องถ้วยเปอร์เซีย ภาชนะดินเผาของอินเดีย และลูกปัดอีกเป็นจำนวนมาก แต่ถึงจะพบหลักฐานจำนวนมาก เอกสารของพ่อค้าอาหรับที่เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายกับศรีวิชัย และร่วมสมัยเดียวกับอี้จิง ได้จดบันทึกเรื่องราวของบ้านเมืองที่อยู่ระหว่างการเดินทางเอาไว้ และน่าสนใจว่า ไม่มีบันทึกเล่มใดเลย ระบุว่าไชยาคือที่ตั้งของศรีวิชัย
เวลาเขาพูดถึงเส้นทางหลักนะครับไม่เคยการพูดถึงเข้ามาในนี้เลย เรารู้ว่าเรืออาหรับบางลำเนี่ยเข้ามาเป็นเส้นทางรองคือเราพบเรือพนมสุรินทร์ อันนี้คือหลักฐานทางรองเลยนะฮะ แต่ทางหลักเนี่ยเราไปดูในเอกสารอาหรับเนี่ยไม่มีใครเข้ามาเลยฮะเพราะนั้นความเป็นศรีวิชัยที่เนี่ย เป็นไปไม่ได้ฮะคือเอกสารอาหรับจะเป็นตัวไขทั้งหมดเหมือนกันนะฮะว่า นอกจากที่ศรีวิชัยจะไม่อยู่ที่ชายาแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละครับช่องแคบ ปาเลมบัง